สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราอีซูซุเฮียหงวนหนองคายนะคะ ทีมหนึ่งนะคะ สมาชิกก็มีทั้งหมดสามคนนะคะ ก็จะมีพี่ออฟค่ะ
อ่า
พี่เอกค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตูนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูสี่ประตู Hilander ค่ะ ในเกรด Z นะคะ
รุ่นนี้นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ
รถจะมีทั้งหมดห้าสีใช่ค่ะ มีสีขาวมุกค่ะ สี
ดำ
สี
สีเทา
ค่ะ
ก็สี
สีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็สีส้มค่ะ
ส้มวาเลนเซียครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันเลยนะคะ
ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับตัวใหม่เลยนะครับเป็นสองสี Double Dimension อันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับผม ส่วนด้านข้างจะมาด้วยล้อแม็กอลอยรูปแบบใหม่นะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ บันไดข้างนะครับ แล้วก็นี่ด้านท้ายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้จะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะครับพร้อม บันไดขึ้นด้านหลังนะครับจะเป็นแบบสองชั้นนะครับเพื่อให้สะดวกสบายต่อการขึ้นลงมากยิ่งขึ้น ครับผมอันนี้ไฟท้ายครับ
สำหรับที่ดูรอบคันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาดู ข้างในนะครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำ ครับ อะไรหุ้มหนังครับผมพร้อมจอ เจ็ดนิ้ว เดี๋ยวอันนี้คือ ด้านหลังนะครับผม พร้อมช่องแอร์ด้านหลัง แล้วก็ ยู เอส บี
ครับแล้ววันนี้เราก็มาแนะนำในรุ่นเกรด Z Hilander สี่ประตูกันแล้วนะครับ
ก็เอาไว้สำหรับไอ้ ไอ้คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะนำสาระดีๆมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากครับ
แค่นี้ครับผม